หลังจากที่เข้าอยู่หมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยสุขภาพ มีสุขภาวะของพื้นที่และบ้านดีขึ้นขยะไม่มีการทิ้งน้ำเป็นระเบียบมีการวางแผน มีถนนเข้าออกที่ สะดวกสบายลูกเด็กเล็กแดงมีที่วิ่งเล่นทุกตอกซอกมุมของบ้านนี่เราจะต้องเดินกันได้ทะลุปรุโปร่งหมดทุกคนดีขึ้น ทุกคนเดินกันได้ทะลุปรุโปร่งหมด เมื่อในอดีตคลองหน้าชุมชนหน้าหมู่บ้านเนี่ยพ่อค้าเดินเรือ จะมาจอดขึ้นสินค้าหรือลงสินค้าที่บริเวณหน้าศาลเจ้าพ่อสมบุญ อยู่แรกเริ่มกันมาจริงๆแล้วเนี่ยนับร้อยปี นะครับเป็นชุมชนเก่าแก่ เป็นตลาดเก่า ในอดีตที่อยู่กันแบบลักษณะของถ้าพูดกันตรงๆก็คือแบบสลัม บ้านก็ปลูกกันยาวมาติดรั้วเอกชนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไปบ้านใครก็ไม่ได้ออกบ้านใครก็ไม่ได้อัคคีภัยอะไรขึ้นมาเนี่ยไม่สามารถที่จะ ไปไหนได้เลย ก็มีประเด็นที่เกิดเหตุขึ้นมาเมื่อปี 54 บ้านที่อยู่ในน้ำเนี่ย ไปกีดขวางทางน้ำแล้วทำให้คลองสกปรกซึ่งน้ำท่วมก็เลยทำให้เกิดความคิดที่จะรื้อย้ายชาวบ้านหรือชุมชนในคลองขึ้นมาอยู่บนบก ที่ศาลเจ้าพ่อสมบูรณ์เนี่ยมีการสำรวจมาตั้งแต่ปี 56 ทางพช.เข้ามาสำรวจเขตเข้ามาสำรวจสมาชิกชุมชนเพื่อที่จะร่วมทำโครงการปี 57 ทางชุมชนศาลเจ้าพ่อสมบูรณ์ก็เริ่มก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์ให้สมาชิกทำการออมทรัพย์เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองในการก่อสร้างบ้านใหม่ ในการที่จะอยู่ที่ดินเดิมได้ก็ต้องมีการจดทะเบียนจากกลุ่มออมทรัพย์เป็นสหกรณ์พอจัดตั้งเป็นสหกรณ์ได้กลุ่มก็เริ่มโครงการไปเช่าที่ดินกับกรมธนารักษ์เริ่มกลุ่มจัดการในการออกแบบวางผังที่ดิน เริ่มก่อสร้างปี 58 พร้อมกับการสร้างเขื่อนในบริเวณเขต คลองลาดพร้าวบริเวณเขตสายไหมการก่อสร้างแล้วเสร็จปี 59 นะครับปลายปี บ้านหลังหนึ่งเนี่ยมันตกแล้ว24 ตารางเมตรแล้วให้อยู่สัญญาเช่าอยู่กันนู่นเลย30 ปีอยู่กันแบบยันชั่วลูกชั่วหลานยันไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นนั่นแหละ เราทำสวนผักเนี่ย เราอยากให้พี่น้องเนี่ยมาร่วมทำกันทั้งหมดเนี่ย สามารถจะมาเก็บไปกินสามารถที่จะเก็บไป ถ้ามันเหลือจากเก็บกินกันแล้วอะไรแล้วเนี่ย สามารถที่จะเอาไปขาย เอาเงินมาเป็นต้นทุนเอามาเก็บเป็นกองกลางไว้ได้เพื่อว่าจะได้ให้พี่น้องเนี่ยได้เอาไว้ใช้จ่ายเพิ่มเติมได้ มีรายได้ขึ้นมา พอเราเข้ามาอยู่แบบถูกต้องตามกฎหมายแล้วอนาคตเนี่ยบ้านเนี่ยสวยๆเนี่ยมันก็จะต้องเป็นของลูกหลานในอนาคตข้างหน้าถ้าเราไม่ทำเราก็บุกรุกที่ริมคลองอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิม เราก็ทำซะตอนนี้ดีกว่าเราจะเสียโอกาสออกไป มีบ้านติดกับรถไฟฟ้ามีบ้านติดกับคลอง ใครเขาเห็นเขาก็อิจฉานะ